ที่สิบสี่ นะคะ กับธีมหลักของงานคือองค์กรที่น่าไว้วางใจนะคะสำหรับห้องที่อาจารย์กำลังเข้ามาอยู่ในห้องนี้นะคะ คือห้อง Sapphire หนึ่งหนึ่งห้า นะคะ ซึ่งเราก็มีธีมหลักของเราเหมือนกันนะคะ คือ High Reliable Supportive System นะคะ ก็ในหัวข้อที่อาจารย์จะรับฟังในลำดับต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เครื่องมือแพทย์ขอเสียงปลอดภัยนะคะ
ที่ปรบมือต้อนรับ
อาจารย์ สาธิตนฤภัยค่ะ ต้องขออนุญาตยกเวทีให้อาจารย์เลยนะคะ
ครับสวัสดี
ทำงานร่วมกันหลายเวทีนะครับ
นะครับ
นะก็เห็นเห็นผลงานว่าน่าจะมาถ่ายทอดสิ่งดีๆให้พวกเราจากโรงพยาบาลตากสินกทมนะนี่เป็นโรงพยาบาลตากสินกทมขึ้นอยู่กับสังกัดกับสำนักการแพทย์ของ
ครับฟังได้
ของกรุงเทพมหานครนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับคนนี้ก็สวยไม่แพ้กัน อืม ทักเลยทำให้เรารูปเลยเบี่ยงเบนมาพัฒนาด้านนี้อย่างจริงจังครับ
จากที่ทำให้เรา
ก็สวัสดีนะคะท่านผู้ร่วมเข้าอบรมทุกท่านนะคะในส่วนของตัวเองนั้นเนี่ยที่เข้ามาสนใจในเรื่องของเครื่องมือแพทย์เนี่ยก็ตัวเองทำงานอยู่คุณภาพค่ะสิบปีแล้วเป็นเลขาศูนย์พัฒนาคุณภาพรับผิดชอบดูแลเรื่องของโปรแกรมบริหารความเสี่ยงของโรงพยาบาล แล้วก็รับผิดชอบดูแลในเรื่องของโปรแกรมความเสี่ยงที่เป็น non clinical risk ค่ะแล้วเราก็พบว่ามีอุบัติการณ์เกี่ยวกับเรื่องเครื่องมืออยู่เป็นประจำแล้วก็เมื่อสัก ห้าหกปีที่แล้วเนี่ยจะมีอุบัติการณ์ความเสี่ยงที่เป็น severity ค่อนข้างรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือแพทย์ทำให้เรากลับมาสนใจว่าเอ๊ะระบบ support คลินิกที่เป็นเรื่องของเครื่องมือที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ให้ความสนใจนักเนี่ยมันมีผลกับคุณภาพการดูแลรักษามันมีผลต่อเอ่อความน่าเชื่อถือของโรงพยาบาลด้วยนะคะก็ ช่วงนั้นเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของระบบของเครื่องมือที่ได้ฟอร์มตัวขึ้นมาก็ได้ถือโอกาสตรงนั้นเนี่ยเข้ามาเป็นคณะกรรมการในเรื่องของการดูแลจัดการในส่วนของตรงนี้ด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าได้รับโอกาสจากท่านผู้บริหารให้มาดูแลในเรื่องของงานจ่ายกลางงานจ่ายกลางเป็นงานที่มีเครื่องมือค่อนข้างเยอะนะคะเอ๊ะเราจะบริหารจัดการอย่างไรให้เครื่องมือนั้นมีคุณภาพได้เครื่องมือมีตั้งแต่เครื่องมือที่เป็น machine ใหญ่ๆในการทำลายเชื้อการล้างการทำความสะอาดด้วยเราเราในฐานะพยาบาลวิชาชีพเราไม่เคยสนใจเรื่องเครื่องมือค่ะเครื่องมือเป็นหน้าที่ของซ่อมบำรุงสิเครื่องมือเป็นหน้าที่ของช่างแต่ในเมื่อเราได้รับบทบาทตรงนี้เนี่ยทำให้เรากลับมาทบทวนว่า ในความเป็นจริงแล้วใน user หน้างานหรือคนใช้งานนั้นเนี่ยก็จะต้องมีบทบาทในเรื่องของการรับผิดชอบดูแลบำรุงรักษาให้เครื่องมือมีประสิทธิภาพมากที่สุดประกอบกับงานจ่ายกลางนั้นเนี่ยนอกจากมี machine ใหญ่ๆที่ดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการล้างทำความสะอาดเครื่องมือแล้วเนี่ยตัวเครื่องมือเล็กๆเองเนี่ยมัน
แรงบันดาลใจที่ทำให้ มารับ ดูแลในเรื่องของเครื่องมือแพทย์นะคะคือเริ่มจากตัวเองเป็นพยาบาลแล้วก็ เป็นหัวหน้าห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินแล้วก็เป็นวิสัญญีพยาบาลด้วยในโรงพยาบาลเล็กจะทำหลายบทบาทหน้าที่มากนะคะ หลังจากนั้นก็คือพอมีเคสปุ๊บที่ อี อาร์ อะไรเงี้ยแล้วเครื่องมือของเราจะไม่พร้อมตรงที่มีข้อจำกัดในเรื่องของจำนวนแล้วก็อย่าง defib จะมีจุดละหนึ่งตัวแล้วพอดีที่จุดที่เราทำงานอยู่มันชำรุดแล้วส่งซ่อมแล้วทีนี้เวลาจะใช้เนี่ยเราต้องไปดึงมาจากอีกตึกนึง ลองนึกถึงบรรยากาศของโรงพยาบาลชุมชนนะคะจะเป็นตึกเล็กๆที่มีทางเชื่อมนะคะ ก็ทำให้เรามองว่า เครื่องมือที่จะมาถึงคนไข้อะค่ะใช้เวลาในการเดินทางนะคะทำให้การช่วยเหลือณขณะนั้นแทนที่คนอื่นจะต้องขอแนะนำอำเภอสองนิดนึงนะคะว่าอำเภอสองเป็นหนึ่งในแปดอำเภอของจังหวัดแพร่นะคะมีประวัติในตำนานวรรณกรรมเยวิพระลองนะคะ
ตอนแรกจะต้องขอแนะนำ
มีทั้งหมดแปดตำบลแปดสิบสี่หมู่บ้านประชากรทั้งหมด ห้าหมื่นห้าพัน คนเศษนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลสองเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดสามสิบเตียงนะคะภายใต้การนำของผู้อำนวยการคือนายแพทย์วันชัยวันธนียวงศ์นะคะ ขอสรุปในสไลด์สุดท้ายนะคะ เครื่องมือแพทย์ที่ปลอดภัยนะคะ เครื่องมือแพทย์ที่ปลอดภัยนั้นจะต้องเป็นอย่างไรนะคะเครื่องมือนั้นจะต้องมีประสิทธิผลนะคะแล้วก็จะต้องมีสมรรถนะการทำงานที่สูงนะคะมีความเที่ยงตรงน่าเชื่อถือ แล้วก็ลดมลพิษสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประหยัดพลังงานและสุดท้ายก็คือมีความปลอดภัยทั้งผู้ใช้และก็ผู้ป่วยที่เรานำไปใช้นะคะ
เรื่องของเครื่องมือแพทย์ในโรงพยาบาลเราเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าอย่างไรเป็นไปตามเป้าหมายแล้วหรือยังนะคะเราลงไปเฝ้าดูเฝ้าดูในที่นี้ก็คือดู เค พี ไอ ต่างๆดูอุบัติการณ์ความเสี่ยงต่างๆของเรื่องเครื่องมือแล้วก็เฝ้าดูโดยการใช้ Tracer Methodology ลงไปตามรอยดูระบบหน้าหน้างานแล้วก็นำกลับมาทำ gap analysis สุดท้ายเราก็ไปปรับเปลี่ยนให้ สามารถที่จะเดินไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้นะคะค่ะ
ที่ให้เกิดประสิทธิภาพนะผมดีใจนะที่วิทยากรทั้งสองท่านเนี่ย ใช้ธีมงานที่เราคิดขึ้นมาว่าถ้าเรื่องเครื่องมือปลอดภัยเนี่ยเราจะใช้มองให้ครบวงจรเลยเป็นวงจรชีวิตของเครื่องเลยเพราะฉะนั้นต้องจัดการที่เป็นปัญหาเป็นจุดอ่อนของมันนะถ้าเป็นเรื่องของเราก็เรียกจุดอ่อนแต่ถ้าเป็นปัญหาของข้างนอกอย่างบริษัทขายไม่ดีต่างกันเลยปัญหาใช่ไหมฮะเพราะเราจัดการกับจุดอ่อนและก็ปัญหาให้ได้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงทำลายทิ้งนะฮะตอนนี้ขอฝากเรื่องทำลายทิ้งแล้วกันเพราะตอนนี้ feedback กลับมาค่อนข้างจะเยอะและตัวเองก็เคยไปตรวจรับเครื่องข้อจำกัดเครื่องแทนมาบ่อยแล้วก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ นะมันมีเทคนิคมากมายแต่ที่สำคัญที่เป็นทางวิชาการก็คือ ท่านหามาตรฐานมารองรับให้ได้ นะเพราะเครื่องมือแพทย์ทุกชนิดมันจะมีมาตรฐานหลักๆอยู่ส่วนมากเราจะพลาดตรงที่เราไม่ได้เขียนมาตรฐานก็เป็นช่องโหว่ให้ให้บริษัทที่ไม่ได้มาตรฐานเข้ามานะครับอย่างเช่นถ้าถ้าถ้าเครื่องนึ่งเนี่ยใช่ไหมจะมีมาตรฐานอะไร เอ เอ็ม อี ใช่ไหมฮะตัวนี้มาตรฐานนี้โดยเฉพาะท่านเขียนเลยว่าต้องได้รับการรับรองมาตรฐานตัวนี้เลยนะไม่ใช่ผ่านมาตรฐานหรือทำตามมาตรฐานนะต้องได้มาตรฐานอย่างเดียว นะครับและสเปคที่พลาดกันมากก็คือเวลาเขียนเนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์ในของจาก ซึ่งสมัยก่อนเป็นปัญหามากนะปัจจุบันไม่ต้องเขียนก็ได้แต่ถ้าท่านเขียนให้ดีที่สุดเนี่ย
เปา ให้เปาเมล ไปเอาหลักฐานไปใหม่
บางคนไปเขียนผลิตภัณฑ์ในตรวจรับก็ไม่ผ่านเลย
เธอเปาเมลเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เพราะทุกอย่างจะต้องทำจากประเทศนั้นทั้งหมดซึ่งในความเป็นจริงในตลาดมันไม่มีแล้วมันก็
ด่วนเลยด่วนเลย เปาเขาก็รู้เองอะเขาก็เจ๋งอะ
แยกกันผลิตแล้วมาประกอบที่ใดที่หนึ่ง
ไปที่กสิกรไทย
แล้วผลิตภัณฑ์
เขาเขา
จากก็เหมือนกันผลิตภัณฑ์จากเนี่ยผลิตภัณฑ์จากอเมริกา เครื่องนั้นจะต้องถูกส่งมาจากอเมริกาเท่านั้น ส่งมาที่สิงคโปร์ไม่ได้
ไม่ก็แม่ประชุมอยู่มันก็อยู่ในประชุมสิ
ต้องส่งมาจากประเทศอเมริกา ส่วนมากตอนนี้ก็เลยใช้คำว่าผลิตภัณฑ์ของ
ก็ให้เปาเมลไปด่วนเดี๋ยวนี้เลย
ของเขาอะเป็น license เขาจะผลิตที่ไหนก็ได้แต่แต่ได้
เออ
license อะคุณภาพเราประกันตรงนั้น
เออเขาก็รู้แหละเขารู้แหละโทรมาเดี๋ยวเขาโทรมานะแค่นี้แหละ
นะครับเพราะฉะนั้นสเปคถ้าโรงพยาบาลทำไม่ได้หรือยังไงก็ตามนะ
เออ เนาะ
มาปรึกษามาให้เราติดคุกแทนได้ครับ
โอเคโอเค
อะ